สวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ ฝึกคิดกับครูเจมส์ลพบุรีนะครับ ก็ได้กลับมาพบกับนักเรียนอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราไปลับสมองประลองปัญญากันนะครับ กับ อี พี ที่ ยี่สิบสอง นะครับคำผวนสำนวนไทยชุดที่สองนะครับ อ้าวเราไปเริ่มผวนคำกันเลยดีกว่านะครับ เราเคยเล่นกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับ สนุกสนานมาก ชุดที่หนึ่งนะครับ กระดำได้หนี เก่งมากครับ กระดีได้น้ำ ข้อสอง กิ่งถกใบยอง โอ้โห สุดยอด กิ่งทองใบหยก ข้อสาม กว้ากผ่าสาร อ้าว เก่งมากนักเรียน ขวานผ่าซากนะครับ พูดจาโผงผางไม่เกรงใจใคร ต่อไปข้อที่สี่ คอยโลม อ้าว โคมลอยนะครับ เก่งมากครับ ต่อไปข้อที่ห้า จับป้งใส่กระดู ไม่อยู่นิ่งเลยนะครับ คือจับปูใส่กระด้งนะครับ อ้าว ชุดที่หนึ่งผ่านไป เราไปชุดที่สองนะครับ ซดกินไม่มือ อ้าว ดีมากนะครับ ซื่อกินไม่หมดนะครับ ต่อไปข้อที่สอง ทำใจแดง ถูกต้องนะครับ แทงใจดำ โอ้โห ไม่ยากเลยนะครับ ข้อสาม ผอยเป็นต่อยหูด อ้าว พูดเป็นต่อยหอยนะครับ ใครที่พูดเก่งนะครับ ต่อไปข้อที่สี่นะครับ แกนลังติน อ้าว กินลังแตนนะครับ เอะอะโวยวายเกินกว่าเหตุนะครับ ต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่ห้า อ่อนน้ำร้อนมากาบ อ้าว เก่งมากครับ อาบน้ำร้อนมาก่อนนะครับ เราต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่นะครับ อ้าว ผู้ใหญ่ที่เป็นคนดีด้วยนะครับ ต่อไปไปชุดที่สามนะครับ ดืออมเหม็ก อ้าว เก่งมากครับ เด็กอมมือไม่ประสีภาษานะครับ ข้อสอง ก่อรัวสร้างตั้ง เก่งมากครับนักเรียน ก่อร่างสร้างตัวนะครับ ต่อไปข้อที่สาม เงยหนากอ้าป้า อ้าว สุดยอดเก่งมากครับ เงยหน้าอ้าปากนะครับ ต้องขยันนะครับ ต้องขยัน ต่อไปข้อสี่ ต่อยเท่าฝาหีน อ้าว ตีนเท่าฝาหอยนะครับ ตอนเด็กๆเราตีนเท่าฝาหอยทุกคนนะครับ ต่อไปข้อที่ห้า แปรติดล่างหา อ้าว เก่งมากครับนักเรียน ปลาติดล่างแหนะครับ ต่อไป ชุดที่สี่นะครับ กงในฝูงหา อ้าว เก่งมากครับ กาในฝูงหงส์ กลอนเป็นเหนือ อ้าวเกลือเป็นหนอนนะครับอยากให้นักเรียนนะครับมุ่งมั่นในการอ่านหนังสือนะครับต่อไปข้อที่สามคอคายบาดตาด อ้าวหน้าสิวหน้าขวานนะครับคอขาดบาดตาย ข้อที่สี่นะครับงากเป็นเป่าเสียบ อ้าวเก่งมากครับเงียบเป็นเป่าสากนะครับ ข้อที่ห้านะครับชี้พลอกให้กระโลง ชี้โพรงให้กระลอกนะครับอ้าวสี่ชุดผ่านไปเก่งมากเลยนะครับต่อไปไปชุดที่ห้านะครับไข้เศร้า อ้าวเข้าไส้นะครับ ข้อสองฐานขนห่อน อ้าวถอนขนห่านนะครับ ข้อสามตาลถังข้าวศก เก่งมากครับนักเรียนตกถังข้าวสาร ข้อสี่นะครับไปต้าเอาดาบนาย อ้าวไปตายเอาดาบหน้านะครับข้อที่ห้าสอนโลนให้เป็นจู เก่งมากครับสอนลูกให้เป็นโจรไม่ดีเลยนะครับ ต่อไปข้อที่หกนะครับชุดที่หก งัวตามเตา อ้าวเงาตามตัวเก่งมากครับนักเรียน กิ๊กคาบพลา กาคราบพริกนะครับอ้าวใครที่ตัวดำใส่ชุดสีแดงนะครับต่อไปได้หนังลืมล่า ได้หน้าลืมหลังนักเรียนต้องทบทวนนะครับห้ามลืมนะครับห้ามลืมบทเรียนนะครับต่อไปข้อที่สี่เตเป็นตังมืด อ้าวเก่งมากครับตืดเป็นตังเม ปากหวึงมือท่าอ้าวเก่งมากครับปากว่ามือถึงพอพูดก็ทำเลยนะครับต่อไปชุดที่เจ็ดกันดีกว่า กำแดะอ้าวแกะดำนะครับ ขินในไห่อ้าวเก่งมากนะครับไข่ในหินนะครับ ข้อที่สามแข้งทองดอ คอทองแดงนะครับใช้กับการดื่มเหล้านะครับไม่ดีนะครับสุรานะครับ เฉิบมือปุ๊บอ้าวต้องชุบมือเปิบก็ไม่ดีนะครับ งิ่งแกมโย่อ้าวโง่แกมหยิ่งก็ไม่ดีอีกนะครับอ้าวต่อไปชุดที่แปดกันดีกว่านะครับเราไปต่อชุดที่แปดกันเลยนะครับนักเรียน อ้าวชุดที่แปดข้อที่หนึ่งนะครับ ก่อนลองใบนะครับอ้าวเขาเรียกว่าอะไรครับนักเรียน ไก่รองบ่อนนะครับเป็นรองนะครับเป็นรองเขานะครับต่อไป ข้อสองนะครับเทาไฟการ อ้าวถ่านไฟเก่านะครับใครที่เคยเป็นคนรักกันมานะครับเมื่อเจอกันนะครับหลังจากจากกันไปนานนะครับก็เกิดถ่านไฟเก่านะครับยังคิดถึงความหลังกันอยู่ ต่อไปผ้าคีร้องห่อทิว อ้าวเก่งมากครับนักเรียนผ้าคีริ้วห่อทองนะครับอ้าวคนที่แต่งตัวซอมซ่อนะครับแต่มีฐานะดีมากนะครับไม่ยอมเปิดเผยนะครับเขาเรียกว่าผ้าคีริ้วห่อทองนะครับต่อไป ข้อสี่ผักช่าโรยนี อ้าวผักชีโรยหน้านะครับไม่เห็นด้วยนะครับการทำความดีเพียงผิวเผินนะครับข้อนี้นะครับเพราะฉะนั้นทำความดีเราต้องทำความดีให้เสมอต้นเสมอปลายนะครับ ต่อไปข้อที่ห้านะครับ สินไส้ให้กากาว อ้าวสาวไส้ให้กากินนะครับอ้าวนี่ก็ไม่ดีนะครับเอาความลับไปเปิดเผยให้กับผู้อื่นนะครับอ้าวแปดชุดผ่านไปแล้วนักเรียนนะครับอ้าวผวนกันคล่องขึ้นหรือยังครับถ้าคล่องขึ้นแล้วเราไปต่อชุดที่เก้ากันเลยดีกว่า ชุดที่เก้าข้อที่หนึ่ง กาน้ำติน อ่าผวนได้แล้วนะครับเก่งมากครับนักเรียนเรียกว่า กินน้ำตานะครับ ต่อไป เครื่องหลางนะครับอ้าวเครื่องหลางนะครับเราผวนว่า คางเหลืองนะครับคือบาดเจ็บจวนจะเสียชีวิตเลยนะครับบาดเจ็บมากเลยนะครับต่อไปข้อที่สามเส้นเผาบังภูขม อ้าวเก่งมากครับนักเรียนเส้นผมบังภูเขานะครับเหมือนกับนักเรียนนะครับข้อสอบบางข้อง่ายนิดเดียวนะครับแต่นักเรียนคิดไม่ออกนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีสติต้องรอบคอบและตั้งใจทำนะครับต่อไปข้อที่สี่นะครับ เชือดกูให้ลิงใดนะครับอ้าวเก่งมากครับนักเรียน เชือดไก่ให้ลิงดูนะครับใครไม่ตั้งใจเรียนนะครับก็ต้องถูกหักคะแนนนะครับอ้าวเพราะฉะนั้นทุกคนควรตั้งใจเรียนทุกวิชาเลยนะครับ ข้อสุดท้ายของชุดที่เก้านะครับ เต็นไม่ทันหายหมดนะครับอ้าว ตดไม่ทันหายเหม็นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ คำผวนสำนวนไทยทั้งเก้าชุดนะครับนักเรียนก็คงจะผวนได้คล่องแคล่วขึ้นนะครับอ้าวสำหรับแต่ละชุดนั้นความหมายของสำนวนไทยเป็นอย่างไรนะครับครูเจมส์ก็ให้นักเรียนไปค้นหาทางอินเทอร์เน็ตนะครับอินเทอร์เน็ตนี่มันเป็นดาบสองคมนะครับถ้าเราใช้ให้ถูกต้องนะครับก็จะสามารถเพิ่มพูนความรู้ให้กับนักเรียนได้นะครับอ้าวสำหรับวันนี้นะครับช่องทางในการติดตามนะครับถ้านักเรียนคนใดชอบนะครับนักเรียนคนใด ประทับใจนะครับคำผวนสำนวนไทยนะครับก็สามารถติดตามได้ที่เพจเก่งไทยกับครูเจมส์นะครับหรือช่อง YouTube ครูเจมส์ลพบุรีนะครับขอให้นักเรียนนะครับช่วยกันกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูเจมส์นะครับสำหรับวันนี้นะครับครูเจมส์ขอขอบคุณนักเรียนนะครับแล้วอย่าลืมกดติดตามครูเจมส์ลพบุรีนะครับเพื่อสร้างคลิปต่อๆไปให้กับนักเรียนได้ฝึกคิดกับครูเจมส์ลพบุรีเรื่อยๆนะครับอ้าวสำหรับวันนี้ครูเจมส์ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ